สวัสดีครับผมปืนบางเข็มครับจาก เพจ Fiesta แฮชแท็กกลับบ้านได้นะครับวันนี้เรามารู้จักกับ ตัวอุปกรณ์ที่ส่งผลกับตัวอุณหภูมิในห้องเครื่องนะครับ หลายคนถามว่า เราไม่ทำกอดคอแล้วครับอ๋อยังอยู่ในกอดคอซ่อมนะครับแต่ว่า อันนี้ผมลองมา ทำเล่าเรื่องในแบบของตัวผมเองนะครับ ก็ลองใหม่ๆดูครับ แล้วเรามารู้จักอันแรกก่อนเลยนะครับ หม้อน้ำนะครับ จากเอกสารที่ว่าผมส่งไปในเพจอันแรกนะครับก็คือตัวแรกนี่คือหม้อน้ำที่เห็นด้านหน้าเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หม้อน้ำนะครับอันนี้คือแผงรังผึ้งของ คอยล์ร้อนของแอร์นะครับ ส่วนถ้าถัดเข้าไปจริงๆก็คือ ตัวหม้อน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านในจะเห็นว่าจะอยู่ชั้นถัดไปอีกชั้นหนึ่ง จะอยู่ด้านในนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย ถ้าเข้าไป จะเป็นชั้นที่อยู่ระหว่างกลางนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างคอยล์ร้อนของแอร์ กับพัดลมนะครับซึ่งจะเป็นตัวหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ ซึ่งวิธีทำความสะอาดนะครับก็ ถ้าง่ายๆเนี่ยก็คือฉีดผ่าน คอยล์ร้อนคอมแอร์ไปก็ได้เพราะมันได้ทำความสะอาดทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยถ้าถอดทำความสะอาดเลยก็ดีเพราะมีโอกาสที่จะมีเศษฝุ่นถ้าพี่ๆไม่เคยทำความสะอาดเลยเนี่ย โอกาสที่มันจะมีเศษฝุ่นอยู่ตรงกลางก็มีสูง ครับ ต่อมาก็ปั๊มน้ำเรามาดูปั๊มน้ำกัน ปั๊มน้ำจะอยู่ใต้ไดนะครับอยู่ตรงนี้ ใต้ไดตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ส่องไปทางนี้ดีกว่า ตัวลูกบุเล่ตัวข้างล่างเนี่ยแหละครับ นี่ตัวนี้ ซึ่งมันจะอยู่ใต้ไดนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยเราจะดูรั่วไม่รั่วเนี่ยต้องดูในตัวรอบๆมันนะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าจะมีคราบน้ำอยู่ถ้าเกิดมันรั่วนะครับ ถ้าจากด้านบนเนี่ยอาจจะดูยากเพราะน้ำที่รั่วมันคงไม่ไหลขึ้นมาด้านบนนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ด้านล่างถ้าเรายกรถขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นสูง ต่อไปก็วาล์วน้ำครับ วาล์วน้ำเนี่ยอยู่ใต้ไดเหมือนกันแต่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ท่อใหญ่ออกมานี่ตรงนี้ นะครับเข้าไปตรงนี้ก็จะมีเสื้อวาล์วน้ำอยู่แล้วก็จะมีวาล์วน้ำอยู่ข้างใน ซึ่งตัววาล์วน้ำเนี่ยเดิมของ Fiesta ในช่วงปี 2010 ถึง 2012 เนี่ย ตัวเก่าเนี่ยมันต่อสเปคมา82 ก็จริงแต่ว่ามันเปิดช้ามากครับ ถือว่าช้าสุดๆเลย แล้วมันก็ทำให้ระบบอุณหภูมิของ Fiesta เนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่า หลังๆมาก็มีที่เขาเปลี่ยนเป็นตอก 82-96 นะครับ ก็จะมีตัวใหม่ๆขึ้นมา มันก็ค่อนข้างจะดีขึ้นครับ ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ผมก็ว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ เปลี่ยนเป็นวาล์วของยี่ห้ออื่นดีกว่าเพราะเหมือนว่ายี่ห้ออื่นจะเปิดเร็วกว่าเยอะเลยครับ แล้วทำให้อุณหภูมิในห้องเครื่องเนี่ยมันไม่สูงมากด้วย ครับ ต่อไปครับก็ชุดพัดลม หลายคนบอกว่า มาเล่าอย่างนี้มันก็ดูแปลกๆก็ มีนะครับมีบางคนที่ไม่รู้ว่าชุดพัดลมอยู่ตรงไหน ก็ชุดพัดลมก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้แผงนี่ทั้งแผงเลยแล้วก็ใบพัด resistor ก็อยู่ข้างล่าง ที่เห็นมีสายตรงนู้นนี่ครับ resistor ตรงนี้ แกะก็ไม่ยากก็แค่ดึงออก ตัวพัดลมเนี่ย สำหรับหลายคนเราบอกว่า มันทำ high ตลอดหรือสูงตลอดนอกจากเรื่องอุณหภูมิในรถแล้วเนี่ยตัว resistor ก็มีผลด้วยเช่นกัน เมื่อก่อนผมเคยทำคลิปที่เกี่ยวกับ resistor แต่ตอนนั้นนะผมต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นคือผมเปลี่ยนพัดลมแล้ว ส่วนใหญ่ที่ resistor เสียก็มาจากการที่พัดลมมันทำ load สูงนะครับแล้วก็ทำให้ resistor ขาด ทางที่ดีก็คือ ถ้าพัดรู้สึกว่าพัดลมมันเสียเนี่ยเราเปลี่ยน มอเตอร์พัดลมไปเลย เดี๋ยวนี้มอเตอร์พัดลมก็มีแยกขายแล้วนะครับ ไม่น่ายาก ก็ ไม่แพงด้วยราคาก็ไม่สูงด้วยแล้วก็เปลี่ยน resistor ด้วยในทีเดียวเลย ตัวพัดลมเนี่ยอย่าปล่อยให้เสียนะครับเพราะว่าถ้ามันเสียเนี่ยคือเครื่อง heat แน่นอนเพราะมันระบายความร้อนไม่ได้แน่นอนครับเพราะมันต้องดึงความร้อนทั้ง ต้องระบายความร้อนทั้งของแผงคอยล์ร้อน ของแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ ของหม้อน้ำด้วย วิธีการดูว่ามันเสียยังไงใช่ไหมครับก็ ถ้ามันเสียเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเรา สตาร์ทรถใหม่นะครับแล้วก็เปิดแอร์ในรถแล้วเราก็มายืนอยู่ตรงนี้เลยยืนอยู่หน้ารถเลย แล้วก็ไปดูพัดลมครับ ปกติแล้วถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยมันไม่เกิน3นาทีแน่นอนพัดลมมันต้องทำแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพัดลมไม่ทำนี้ แสดงว่ามันเสียแล้วแน่นอนครับ เราก็ต้องหามอเตอร์มาเปลี่ยน หรือว่าก็ หาร้านซ่อมมานะครับถ้าง่ายที่สุด ถ้าใครถอดไม่ได้จริงๆแล้วพัดลมถอดไม่ยากนะครับ อาจจะไม่ต้องรื้อทั้งหมดก็ได้ แค่ยกข้างใดข้างหนึ่งยกข้างฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็เอาพัดลมถอดลงข้างล่าง ต่อมาครับ หม้อพักน้ำ เรื่องพัดลมเนี่ยเรื่อง หลักการทำงานเนี่ยผมพิมพ์ไว้ในเอกสารนะครับอ่านเอาดีกว่าเราก็เยอะ หม้อพักน้ำ หม้อพักเนี่ยรวมถึงฝาด้วยเนี่ยฝาเองเนี่ยฝาตัวหม้อพักน้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ให้ดู นี่ไม่ได้ถอดนานครับก็เลย เหนื่อยนิดนึง นั่นแน่มีเสียงลมนิดนึง ฝาหม้อพักเป็นอย่างนี้ครับ ข้างในมันจะมีรูที่มีสปริงอยู่ด้านใน ถ้าเกิดแรงดันมันเกินเนี่ยมันจะดันสปริงออกแล้วให้ทำให้น้ำออกจากรูด้านนี้ เพื่อที่จะระบายออกไปทางรูตรงนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่รถฮีทมากๆน้ำที่หายไปก็หายจากทางนี้ครับ แต่ถ้าในกรณีที่ฝาเสียสปริง ตายมันก็ไม่ดันออกนะครับมันก็จะไปดันออกทางอื่นเอา เดี๋ยวล็อกให้สนิทก่อนนะครับถ้าของแท้ๆเลยล็อกสนิทก็จะล็อกดีทีเดียวแล้วก็มันจะสังเกตง่ายๆคือหน้ามันจะตรง ส่วนตัวถังพักเนี่ย เราก็ต้องคอยหมั่นตรวจเช็คนะครับว่ามันมีรอยรั่วตรงไหนหรือเปล่ามีคราบน้ำตรงไหนหรือเปล่า หลังจากเราเติมไปแล้วเนี่ยพอเติมเสร็จปุ๊บเราเช็ดทำความสะอาดนิดนึงเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันไม่มีคราบตรงอื่นแล้ว แล้วถึงเวลาเรามาใช้จริงเนี่ยก็ต้องคอยเปิดดูนิดนึงว่ามีคราบไหม ระดับน้ำก็ สำคัญครับก็ควรอยู่ที่ขีดแม็กนะครับ อันนี้ผมเติมเกินไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ส่งผลอะไรมาก แต่ถ้าเติมเกินไปเยอะน้ำจะดันลำบากนะ ต่อมาครับก็ oil cooler หรือ oil coil จะอยู่ด้านล่างของเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับจะอยู่กับ ของน้ำมันเครื่อง ตัวนี้เนี่ยมันจะมี ท่อน้ำไปเลี้ยงเพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกับน้ำมันเครื่องนะครับถ้า หลายคนคิดว่ามันไม่จำเป็นจะตัดออกมันก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่า ถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อยก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ดูแลความสะอาดของ น้ำหล่อเย็นใช้น้ำหล่อเย็นสม่ำเสมอผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่จะต้องมา เปลี่ยนอีกรอบนะครับถ้าพูดกันตามตรง แค่ครั้งเดียวก็น่าจะเกินพอแล้ว ก็เลยทำให้มันไม่น่าสมควรที่จะตัดเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายเลยเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องท่อน้ำครับ ก่อนจะรู้เรื่องท่อน้ำเนี่ย มันจะมีทางเข้าทางออกหลายทางเนี่ยเรามา คุยกันให้เห็นสภาพก่อนว่าที่ที่มันจะไปมีอะไรบ้าง อย่างตรงเนี้ยก็คือจะเป็น ฝาวาล์ว พลาสติก ถัดลงมาเนี่ยเป็นฝาเสื้อนะครับ ฝาเสื้อคือที่จะมีที่ท่อน้ำออก และใต้ลงไปก็จะเป็นเสื้อสูบนะครับ ตรงฝาเครื่องกับฝาวาล์วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมฝามันเป็นพลาสติกอันนี้ฝาวาล์วมันเป็นพลาสติกได้อยู่แล้วแต่ว่าฝาเครื่องก็จะเป็นเหล็กอลูมิเนียม ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็เริ่มด้วยที่ท่อนะครับท่อก็จะมีทั้งหมดหลักๆของ Fiesta หลายท่อเหมือนกัน ดูกันอย่างอันแรก ก็คือท่อ 3ทางนะครับ ผมจะเรียกท่อตัวบาย คือท่อ3ทางก็คือท่อตัวนี้ มันจะมาจากถังพัก แล้วก็ไปแบ่งเข้าวาล์วตัวนึงแล้วก็ แบ่งเข้า oil cooler ตัวหนึ่ง ครับ แล้วจาก วาล์วก็จะไปตัดออกที่ท่อเข้าหม้อน้ำนะครับท่อล่าง ต่อมาก็เป็นท่อล่างท่อบนหม้อน้ำนะครับก็คือท่อนี้ ท่อนี้จะวิ่งเข้าไปที่เสื้อสูบนะครับ อยู่ทางใต้ท่อนี้ที่หน้าท่อใหญ่นี้ วิ่งเข้ามาโค้งมาเข้าที่เสื้อสูบด้านล่างนี้ ตรงกลางนี้ตรงใต้คอยนี้ โอเค ครับ ต่อมาก็ท่อล่างหม้อน้ำครับท่อล่างหม้อน้ำก็คือเส้นนี้ที่ออกจากวาล์วไปเข้าด้านล่างนู้นเลยออกหม้อน้ำ นะครับ ต่อมาก็คือท่อเล็ก ที่ออกจาก ฝาสูบมาที่ถังพัก ก็คือท่อเล็กนี่ เขาเรียก ท่อหายใจ ของเสื้อนะครับ ออกมาทางนี้ เรียงมานี้มาปั๊บ นี่ อันนี้เริ่มเก่าแล้วผมไม่อยากแตะแรงนะครับเพราะว่า2 ปีกว่าแล้ว ตัวนี้ผมเปลี่ยนตอนเมื่อ2 ปีตอนรถได้2 ปี นี่4 ปีแล้วรถ4 ปีแล้วก็น่าจะ ท่อนี้ก็น่าจะประมาณ2 ปีแล้ว แต่มันแรงเนี่ยแตกนะครับ แต่ง่ายๆเลยมันเป็นท่อทิวครับ โอกาสแตกสูงหลายคนเปลี่ยน แล้วเป็นใช้เป็นท่อแปลงเอาก็ได้นะครับมันก็ เดินทางอากาศทางทิวได้แต่ถ้าอย่าแนะนำเลยว่าถ้าเดินเปลี่ยนเป็นท่อเนี่ยอย่าพยายามเติมน้ำเปล่าเข้าไปในระบบเลยนะครับเพราะว่า ท่อทิวคุณสมบัติมันก็จะมีข้อดีของมันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรไปเกาะผนังทิวได้นะครับ มันด้านในก็จะเป็นมันๆเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นท่อธรรมดาเนี่ยโอกาสที่จะมีอะไรไปเกาะ มันก็สูง ทีนี้มันก็จะระบายน้ำกลับมาไม่ได้ ต่อมาครับก็เป็นท่อที่ออกจาก oil cooler ก็อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ ไม่เอ่ย ท่อที่อยู่ตรง oil cooler จะมี2ท่อนะครับ ท่อหนึ่งก็คือท่อที่รับจากท่อ Y ท่อตัว Y นะครับแล้วก็ท่อที่ออกจาก cooler ก็จะวิ่งตรงขึ้นมา มาถึงตรงนี้มาสุดแค่ตรงนี้ แล้วต่อไปก็จะเป็นท่อ heat บน จะไปต่อกับตรงนี้แหละครับก็จะเป็นของท่อ heat บนวิ่งตรงขึ้นมาแต่อันนี้ของผมติดแก๊สก็จะไปเข้าหม้อต้มแต่ถ้าของพี่ไม่ติดแก๊สก็จะวิ่งเข้ามา ตรงนี้เลย ท่อบนอันนี้ ส่วนท่อ heat ล่างก็คือเส้นนี้ ข้างในเป็นฮีเตอร์นะครับ ที่เราเรียก heat กัน ข้างในเป็นฮีเตอร์ปรับอุณหภูมิเรารถสไตล์ยุโรป เราชอบความอบอุ่น ท่อ heat ล่างก็ ไหลลงมาเข้าที่เสื้อตรงนี้ หลายคนบอกว่าเอ้าเราจะรู้ได้ไงมันบวมเลยนิยมแตกเนี่ย ว่างๆก็เครื่องเย็นก็เอามือลูบดูครับมันมีบวมมีอะไรไหม เนี่ยครับ นะท่านชายก็น่าจะ สัมผัสสะดวกอยู่น่าจะ สัมผัสที่คุ้นเคย ครับก็เนี่ยครับจะเป็น ท่อฮีทก็อยู่ประมาณตรงนี้ ซึ่งเวลาถอดเปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับถ้าของแท้นี่คือบีบตรงนี้ปุ๊บดึงออกได้เลยดึงตรงๆง่ายสุดๆแล้วก็เปลี่ยนง่ายมากแต่ด้านล่างเนี่ยยากด้านล่างต้องใช้ครีมหนีบดึง เวลาจะเอาออกนะจะต้องถอดหลายชิ้นออกหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างจะ หลบมุมนิดนึงนะครับเครื่องมือที่ใช้บีบแล้วยากอยู่ มันจะเป็นที่หนีบแบบนี้ แต่บีบออกยากพอสมควรครับ ต่อจากที่ล่างก็จะเป็น ท่อหายใจของหม้อน้ำ เดิมเนี่ย ของ 1.6 มันจะมีตัวเก่านะครับปี 2011 มันจะมีตรงนี้ อันนี้ผมทำมุมเหมือนพี่ก้มหัวมองตามผมเลยนะ อยู่นี้ ซึ่งท่อจะเป็นท่อทิวเหมือนกันแล้วก็วิ่งตรงเข้าไปที่หม้อพัก ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ซึ่งของรุ่นที่ ไม่ใช่รุ่นปี 2011 แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ทำเป็นจุก ไว้ไล่อากาศ มีก็ดีครับมันก็ช่วยให้หม้อน้ำ คายอากาศดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไร ไม่มีดีกว่าตรงที่ว่าเราไม่ไปทำแตก เพราะโอกาสที่เรา จับหรือว่าเราไปโดนหรือเราเปิดฝา กระโปรงขึ้นแล้วเราเผลอเอามือมาเท้าเนี่ยแตกก็มีหลายคนนะครับ ที่พลาดไปโดนแล้ว ต่อไปอีก2ท่อคือท่อที่ เข้าของน้ำมันเกียร์ ของตัวออยเกียร์ของ 1.4 นะครับ ซึ่ง 1.6 ไม่มี 1.6 เป็น power shift ใช้น้ำมันเครื่องน้อยน้ำมันเกียร์น้อย ก็ท่อที่ฮิตแตกผมก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับว่าฮิต ยังไงก็ลองดูครับ พอรู้อุปกรณ์คร่าวๆของตัวระบบความร้อนแล้ว ทีนี้เนี่ยอย่าเพิ่มนิดนึงว่า อันนี้ก็ด้านข้างจะเป็นแบตเตอรี่ มีตรงไหนสงสัยก็ถามได้นะครับ ถามมาในเพจเลย อันนี้เป็นปีกผีเสื้อครับถอดล้างเวลาที่เครื่องมันสะดุดนิดนึง กรอง มีกรองอากาศเข้าวิ่งเข้าปากปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อปิดเปิด เข้า ID ต่อ อันนี้คร่าวๆนะครับ เผื่อใครสงสัย แถมให้ ส่วนต่อไปจะทำอะไรนะผมยังไม่ได้คิดนะครับก็เดี๋ยวจะคิดต่อไปเรื่อยๆว่าอยากเอาอะไรนำเสนอ ก็ในเพจผมก็จะเป็นการเล่าเรื่อง ของผมที่ผมเคย อยู่กับ Fiesta มา อาจจะมีเรื่องแก๊สด้วยก็ได้แก๊สที่ติดกับ Fiesta ของผมเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> ก็จะเล่าให้ฟังนะครับรวมถึงว่าผมเนี่ยไป ท่อแตกมากี่ครั้งแก้มากี่หน จนมันโอเคละ ในระดับนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจติดตามนะครับที่เพจผมขอบคุณครับ